สวัสดีครับพี่น้องครับเราก็กลับมาพบ กับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับในเช้าวันนี้นะครับในรายการพระพรยามเช้านะครับ เช้าวันนี้เราจะมาดูในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบถึง ข้อสี่สิบเจ็ดด้วยกันนะครับ
เราจะทำสิ่งใดตามใจไม่ได้ เราได้ยินอย่างไรเราก็พิพากษาอย่างนั้น และการพิพากษาของเราก็ยุติธรรม เพราะเราไม่ได้มุ่งที่จะทำตามใจของเราเอง แต่ตามพระประสงค์ของผู้ทรงใช้เรามา ถ้าเราเป็นพยานให้แก่ตัวเราเอง คำพยานของเราก็ไม่จริง มีอีกผู้หนึ่งที่เป็นพยานให้แก่เรา และเรารู้ว่าคำพยานที่พระองค์ทรงให้แก่เรานั้นเป็นความจริง พวกท่านใช้คนไปหายอน และยอนก็เป็นพยานถึงความจริง เราไม่ต้องรับคำพยานจากมนุษย์ การที่เรากล่าวสิ่งเหล่านี้ก็เพื่อให้พวกท่านรอด ยอนเป็นโคมที่จุดสว่างไสว และพวกท่านก็พร้อมจะชื่นชมยินดีในความสว่างของยอนชั่วขณะหนึ่ง แต่คำพยานที่เรามีนั้นยิ่งใหญ่กว่าคำพยานของยอน เพราะว่างานที่พระบิดาทรงมอบให้เราทำจนสำเร็จ และเป็นงานที่เรากำลังทำอยู่นั้น เป็นพยานให้กับเราว่า พระบิดาทรงใช้เรามา และพระบิดาผู้ทรงใช้เรามา ก็ทรงเป็นพยานให้กับเรา พวกท่านไม่เคยได้ยินเสียงของพระองค์ และไม่เคยเห็นรูปร่างของพระองค์ และท่านไม่มีพระดำรัสของพระองค์อยู่ในตัวท่าน เพราะว่าพวกท่านไม่ได้วางใจผู้ที่พระบิดาทรงใช้มานั้น พวกท่านค้นดูในพระคัมภีร์ เพราะท่านคิดว่าในนั้นมีชีวิตนิรันดร์ และพระคัมภีร์นั้นเองเป็นพยานให้กับเรา แต่พวกท่านก็ยังไม่ยอมมาหาเราเพื่อจะได้ชีวิต เราไม่ยอมรับเกียรติจากมนุษย์ แต่เรารู้ว่าพวกท่านไม่มีความรักของพระเจ้าในตัวท่าน เรามาในพระนามพระบิดาของเรา และพวกท่านไม่ยอมรับเรา ถ้าคนอื่นมาในนามของเขาเอง พวกท่านก็จะรับคนนั้น พวกท่านจะเชื่อได้อย่างไร ในเมื่อท่านรับเกียรติจากกันและกันเอง และไม่ได้แสวงหาเกียรติที่มาจากพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าแต่องค์เดียว อย่าคิดว่าเราจะฟ้องพวกท่านต่อพระบิดา มีคนฟ้องท่านแล้ว คือโมเสสผู้ที่พวกท่านตั้งความหวัง ถ้าท่านทั้งหลายเชื่อโมเสส ท่านก็น่าจะเชื่อเรา เพราะโมเสสเขียนถึงเรา แต่ถ้าพวกท่านไม่เชื่อเรื่องที่โมเสสเขียนแล้ว ท่านจะเชื่อถ้อยคำของเราได้อย่างไร
จากพระวจนะที่เราได้อ่านไปเมื่อสักครู่นะครับ ผมอยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในหัวเรื่องหัวเรื่องแม้ไม่เป็นที่ยอมรับนะครับ พี่น้องครับถ้าเราดูในพระธรรมตอนนี้ ก็พูดถึงเกี่ยวกับคำพยานของพระเยซูว่า เป็น อันหนึ่งอันเดียวกับพระบิดา นะครับถ้าเราดูในข้อ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง นะครับ ในบริบทสองข้อนี้นะครับ กำลังพูดถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ของพระบุตรและพระบิดานะครับ มีนักศึกษาพระคัมภีร์หลายคนคิดว่านะครับในพระธรรมยอห์นบทที่ห้าข้อสามสิบเอ็ดกับยอห์นบทที่แปดข้อสิบสี่เนี่ย ดูเหมือนว่าจะขัดแย้งกันนะครับแต่ที่จริงแล้วถ้าสอง ข้อนี้พูดถึงคนละประเด็นนะครับ ในข้อที่สามสิบเอ็ดเนี่ยพระเยซูกำลังเน้นว่าพระองค์เป็นพยานเรื่องพระองค์เองนะครับ คือพูดถึง พระ พระเยซูเป็นพยานให้กับตัวเองนะครับ แต่ถ้าเราดูในทั้งนี้ครับก็มีผู้ผู้นำศาสนานะครับไม่เป็นที่ยอมรับแล้วก็ไม่ยอมรับในคำพยานของพระเยซูนะครับ แต่ในส่วนข้อที่นะครับยอห์นบทที่สิบบทที่แปดข้อสิบสี่เนี่ย พระองค์นะครับหรือว่าพระเยซูได้กล่าวเกี่ยวกับความรู้ส่วนตัวพระองค์ในฐานะนะครับพื้นฐานสำหรับของพระองค์เกี่ยวกับพระองค์เองนะครับ และพระองค์ได้กล่าวถึงพยานนะครับของพระบิดานะครับต่อ พระเจ้านะครับของพระองค์นะครับฉะนั้นในข้อที่สามสิบเจ็ดถึงสามสิบแปดเนี่ย ผู้เป็นพยานนะครับคือพระเยซูเองคืออ่าพระเยซูคือพระบิดานะครับพระเจ้าพระบิดานะครับพระบิดาก็เป็น นะครับ เป็นพยานให้กับพระเยซูนะครับ พี่น้องครับ เมื่อเรานะครับเป็นพยานนะครับเราก็มีชีวิตที่ ต้องเป็นพยานให้กับพระเยซูนะครับแล้วก็ ในที่นี้เองพระเยซูพระบิดา เป็นพยานให้กับพระเยซูเมื่อไหร่ ตอนแรกนะครับ คือพระเยซูตอนที่พระเยซูรับบัพติศมานะครับแล้วก็เราก็ได้เห็น สัญลักษณ์ที่พระบิดาได้เป็นพยานให้กับพระเยซูนะครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับ พระบิดาก็เป็นพยานถึงเรื่องพระเยซูเมื่อพระเยซูจำแลงพระกายนะครับในมัทธิวบทที่สิบเจ็ดข้อข้อห้านะครับแล้วก็สุดท้ายพระบิดาก็เป็นพยานให้กับพระเยซูเมื่อพระเยซูเข้าเสด็จเข้าในกรุงเยรูซาเล็มในยอห์นบทที่สิบสองนะครับ ฉะนั้นในข้อที่สามสิบเก้าแล้วก็สี่สิบเนี่ยนะครับ ผู้นำเนี่ยครับผู้นำศาสนาเนี่ยพยายามที่เอาพระคัมภีร์เดิมนะครับนะครับ มาโต้แย้งในให้กับพระเยซูนะครับแล้วก็เขาก็ไม่ยอมรับในพระเยซูนั่นเองนะครับแม้ว่าเขาจะเชื่อเรื่อง บทบัญญัติของโมเสสนะครับที่จริงแล้วโมเสสก็พยายาม ชี้เห็นถึงพระเยซูนั่นเองแต่ผู้นำนะครับหรือผู้นำยิวก็ไม่ได้เชื่อแล้วก็ไม่ได้ยอมรับพระเยซูนะครับแม้ว่าเขาเชื่อบทบัญญัติของโมเสสก็ตามนะครับแต่เขาไม่ได้เชื่อแล้วก็เขาไม่ได้ยอมรับพระเยซูในฐานะพระบุตรของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับ จากเหตุการณ์เหล่านี้ทำให้เราเห็นถึงว่ามีหลายคนโดยเฉพาะผู้นำแล้วก็ผู้นำยิวนะครับผู้นำศาสนาในเวลานั้นนะครับ ไม่ยอมรับพระเยซู แม้ว่าพระเยซูพยายามที่จะ อธิบายนะครับให้เห็นว่าพระองค์ กับพระบิดาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแต่ผู้นำยิวก็ไม่ยอมรับในคำพยานของพระเยซูนั้นนะครับ พี่น้องครับ หลายครั้งการที่เราเป็นพยานให้กับพระเยซูนะครับ ก็มีคนที่ยอมรับและก็ไม่ยอมรับเหมือนกัน แต่ในฐานะที่เราเป็น คริสเตียนนะครับถึงแม้เขาจะยอมรับหรือเชื่อหรือไม่เชื่อในคำพยานของเราก็ตามแต่เราต้องเป็น พยานถึงเรื่องพระเยซูนะครับอันนี้คือหน้าที่และ ความรับผิดชอบของเรานะครับส่วนเรื่องการยอมรับหรือไม่ยอมรับนั้นนั้นขึ้นอยู่กับ พระเจ้าระหว่างพระเจ้ากับเขานะครับส่วนหน้าที่ของเราคือเราต้อง เป็นพยานนะครับแม้ว่าคำพยานของเราอาจจะไม่เป็นที่ยอมรับใน หมู่คนนะครับ พี่น้องครับฉะนั้น หลายครั้งเราก็ ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์นะครับเราก็ อาจจะต้องการมีให้คนยอมรับหรือว่ายกย่อง เรานะครับ แต่ไม่สำคัญว่าเรานะครับ จะยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามนะครับ แต่อย่าให้เราที่จะลืมว่าพระเจ้า จะเป็นผู้ให้ให้เกียรติเราแล้วก็พระเจ้ายอมรับเรานะครับแม้ว่าในสังคมที่เราอยู่อาจจะไม่ยอมรับเราเท่าที่ควรแต่อย่าให้เรานะครับ ลืมพระเจ้านะครับก็อย่าให้เรานะครับให้เราสนใจนะครับที่จะเป็นพยานถึงเรื่องพระเยซูนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเรานะครับสิ่งสำคัญคือว่าให้เรามีชีวิตที่เป็นพยาน ถึงเรื่องราวแล้วก็เป็นพยาน มีโอกาสนะครับประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าท่ามกลางสังคมที่เราอยู่แม้ว่า บางทีเขาไม่ยอมรับในตัวเรานะครับ ก็อย่างไรก็ตามขอให้เรามีชีวิตที่เป็นพยานแล้วก็ประกาศถึงเรื่องราวของพระเยซูเพื่อที่ คนไทยหรือว่าญาติพี่น้องของเราจะได้เห็นถึงพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ได้มาถึงความรอดในพระเยซูคริสต์แล้วก็เป็นที่ยอมรับในชีวิตของเขานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือสำคัญว่า ไม่ว่าเราจะมีคนยอมรับเราหรือไม่ก็ตามแต่ขอให้เราทำในสิ่งที่พระเจ้า เห็นด้วยหรือว่าพระเจ้าพอพระทัยนะครับในที่สุดเราก็จะได้ เป็นที่ยอมรับแล้วก็พระเจ้าก็ ยกย่องเรานะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์ ที่พระเยซูคริสต์ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระบิดา ขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์ทั้งหลาย ได้เห็นความ เป็นพระเจ้าในพระเยซูขอบคุณพระเจ้าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตที่ เป็นพยานถึงเรื่องราวของพระเยซูคริสต์ แม้ว่าท่ามกลางสังคมคนไทยหรือว่าท่ามกลางญาติพี่น้องอาจจะไม่ยอมรับคำพยานของข้าพระองค์ทั้งหลายก็ตามแต่ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นจะมีชีวิตอยู่เพื่อ เป็นพยานนะครับแล้วก็ประกาศถึงพระกิตติคุณของพระองค์ ให้กับคนไทยแล้วก็ญาติพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนก็ขอให้เขา เพื่อที่เขาจะมีโอกาสยอมรับแล้วก็ต้องรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดในชีวิตของเขาขอพระองค์ทรงโปรดเมตตาพี่น้องของข้าพระองค์ทุกคนที่จะมีชีวิตที่ประกาศและเป็นพยาน ให้กับพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับสุดท้ายนี้อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อพี่น้องจะไม่พลาด ข่าวสารจากคริสตจักรขอพระเจ้าอวยพรครับ